สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ดีเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ somtamcraft ค่ะ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นะคะที่ทางแท็กเกิลนะคะ ชวนมานั่นเองค่ะทุกคน และดูสิเราเข้ามาปุ๊บใช่ไหมสวัสดี เค เอ็น งับแยกย้ายสร้างบ้านได้เลยครับ โอเค จัดปุย เอ้ย เจอพี่ไว้พี่บีด้วย เด็กหลอน Channel ค่ะ เฮ้ย เจอน้องพีก๊อตด้วยล่ะ ผมผู้อยู่ตรงนี้ซึ่งไม่รู้จะไปตรงไหนเลยอะทุกคน <laughs> โอ้ย มีไว้กับบีอยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ข้างบนมีโอเว่นคุงซ่า โอ้โห อันนี้คือจุด spawn นะคะ พี่ขวัญวิ่งตรงขึ้นมาค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวลองไปที่หมู่บ้านข้างหน้าดูละกัน <laughs> เฮ้ย นี่แหละ อุ๊ย โอเค อ๋อ แกะคูณสอง แกะคูณสอง หาหินดีกว่า ไปทำที่ขุดก่อน สวัสดีงับ ยินดีต้อนรับ live streamer งับ หมู่บ้านหมู่บ้านจะเหลือของไหมนะ สายโดแบบเราก็ต้องมาดูค่ะ โอ้โห เปิดประตูต้อนรับขนาดนี้ <laughs> เป็นไง มีคนมาเจอหมู่บ้านแล้วอ่ะทุกคน ของก็เลยจะไม่มีนะ โอ้ไม่น่าเหลืออะไรแล้วมั้ง เขาน่าจะสำรวจหมดแล้ว นี่ไง โอ้โห เตาเผาเก้าไปหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย ของที่ระทึก นี่ไงของที่ระทึกจากหมู่บ้านนี้ เก็บก่อน โอเค ไปดีกว่า อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย มันมีความแบบว่าเรืองแสง อ๋อ มันคือพุ่มหิ่งห้อยหรอ ไม่เคยเห็นค่ะทุกคน เพราะพี่ยังไม่เคยเล่นมาถึงเวอร์ชันนี้เลยนะคะ เวอร์ชันนี้คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดแปด นั่นเองนะคะ อุ้ย มีพุ่มหิ่งห้อยด้วย เราจะเก็บไว้ตกแต่งบ้านค่ะทุกคน มันจะได้สวยนะ ตัดไม้ก่อน ไก่กุ๊ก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 มาให้ข้าซะดีๆ ไม้ข้าซะดีๆ ข้าหิวตอนนี้ โอเค thank you อันนั้นมันต้นไม้อันใหม่นี่ทุกคน เป็นไม้สีขาวใช่ปะ ไปดูดีกว่า ต้นไม้แบบใหม่นี่แหละค่ะทุกคน ไม้ที่จะสร้างบ้านของเรานั่นเองนะ <laughs> อุ้ย โอ้โห สูงมากค่ะตรงนี้ ตัดแป๊บ มันชื่อว่าไม้ ไม้โอ๊กซีดค่ะทุกคน อ๋อ มันคือไม้โอ๊กซีดเหรอ ไหนดูซิว่าสีสวยปะ อุ้ยสีมันจะเป็นสีขาวเลยค่ะทุกคน สีน่ารักนะ อุ้ยนี่เล่นี่เล่ถูกต้องค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ วัตถุดิบในการสร้างบ้านนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ย ไอ creeper กดกดหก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 น้ำ คิดถึงจังเลยจุ๊บทำอะไรอ่ะ หาที่สร้างบ้าน ตรงข้ามซ้ายมีหมู่ย่าน ฮะ โอเคหมู่บ้าน เอามีหมู่บ้านไป ไปหมู่บ้าน ไป ไปหมู่บ้านกันดีกว่าเรา เหลือนี่ เหลือของกิน นี่ไง ของกินอันโอชา มีคนสร้างบ้านแล้วเหรอตรงเนี้ย อุ้ย ขอนะหนึ่งต้นนะ โอเคปะ <laughs> ขอให้หนึ่งต้นละ โอ้ ดงต้นเชอรี่ค่ะทุกคน เต็มไปหมดเลย อุ้ยสักหน่อยละกัน ตอนแรกว่าจะแบบสร้างด้วยไม้ขาว แต่มันก็ต้องมีไม้สีชมพูด้วยถูกปะ เออ มันจะได้แบบว่าลงตัวนะทุกคน จะบอกว่าชอบเขาลูกนี้จังเลยค่ะทุกคน คือมันอยู่แบบท่ามกลางแบบเออแม่น้ำนะคะ ที่แบบล้อมรอบเลยค่ะทุกคน ก็คือเป็นเกาะที่อยู่กลางน้ำนะคะ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้แหละทุกคน <laughs> ตรงนี้แหละ ไม่รู้จะไปไหนและ เราต้องสร้างบ้านแล้วค่ะทุกคน ของเต็มตัวไปหมดแล้ว เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ โอ้โห มันไม่เท่ากันน่ะ เราต้องเคลียร์หมดเลยเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่ก๊อตมาหาว่าทุกคน หึ ใช่หรอ Thank you Thank you โห โอ้ โอ้ <laughs> มีคนมาเปย์เพชร มีคนมาเปย์เพชร โอ้โห มีคนมาเปย์เพชรให้อ่ะ โอ้ thank you ขอบคุณนะ แล้วดู สิบสองทาไมมอนใส่ชุดทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกันหรอ ได้เพชรอีกแล้วมีแต่คนมาแจกเพชรโอ้โหมีแต่คนรวย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็ได้สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนบ้านของ เค เอ็น นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะทุกคนข้างในก็เข้ามาไม่มีอะไรค่ะทุกคนก็จะมีโซนแบบเตียงนะคะ ที่ออกตรงนี้แล้วก็เก็บของได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนโซนเตาเผานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนแบบนั่งเล่นนะคะ แบบชมนกชมวิวอ่ะทุกคน แล้วคือข้างหลังอ่ะวิวหลังบ้านเราก็คือแบบเป็นถ้ำด้วยนะคะ ทุกคนดูดิ น่ากลัวปะ <laughs> เป็นถ้ำค่ะน่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบมุมมองไกลๆแล้วแบบว่ามองมาที่บ้านพี่ขวัญกันดีกว่านะคะ ไปดูกัน โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือมุมมองไกลๆนะคะ จากบ้านของเรานั่นเองค่ะ ดูดิบ้านของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่แบบเป็นเกาะกลางน้ำทะเลเลยนะคะ ทุกคนสวยไหม โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ